รักเกิดในกองถ่าย นักร้องเสียงดีสละโสดแล้ว ได้ภรรยาสวยไร้ที่ติ สละโสดเริ่มต้นชีวิตคู่ ฤกษ์ดีวันนี้ 17 พฤศจิกายน มินคยองฮุนแห่งรายการ Knowing Bros เข้าพิธีแต่งงานกับโปรดิวเซอร์สาว ชินกีอึน ที่ทำงานในรายการเดียวกัน ขณะที่นักแสดงตลก คิมยองชอน และอีซังมิน รวมถึง คิมฮีชอน เอสเจ สมาชิกในครอบครัว Knowing Bros ก็เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาว ทั้งนี้ คิมยองชอนยังได้โพสต์ข้อความถึงบ่าวสาวอีกด้วยว่า นี่คงเป็นใบไม้เปลี่ยนสีครั้งสุดท้ายใช่ไหม วิวจากโรงแรมชินล่า มันผ่านมาสักพักแล้ว ชินล่าโฮเทล วันนี้เป็นงานแต่งงานของมินคยองฮุน ขณะที่อีซังมินก็ได้โพสต์เช่นกันว่า ทำไมวันนี้ผมถึงมีน้ำตาไหลขนาดนี้ล่ะ ใช้ชีวิตให้ดีนะคยองฮุน วันนี้โปรดิวเซอร์ชินกิอึนก็สวยมากเช่นกัน เรื่องราวความรักที่นำไปสู่การแต่งงานของพวกเขาช่างซาบซึ้งใจมาก วันนี้เป็นเพียงวันที่สวยงามอย่างแท้จริง